กับฝนเป็นคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน จากเด็กต่างจังหวัดเข้ามาสู้ชีวิตในเมืองกรุงด้วยความหวัง จักรได้ทำงานฝ่ายจัดซื้อ ส่วนฝนอยู่ฝ่ายบัญชีในบริษัทเล็กๆ แห่งหนึ่ง ทุกสิ้นเดือนจะช่วยกันจ่ายค่าเช่าห้อง ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่อบอุ่น เพราะทั้งคู่มีความฝันว่าจะเก็บเงินเปิดร้านเป็นของตัวเอง แต่เศรษฐกิจย่ำแย่ บริษัทเลย์ออฟพนักงาน จักรถูกให้ออกก่อนคนแรกในฝ่าย แต่ฝนได้อยู่ทำงานต่อ ส่วนจักรก็เดินเตะฝุ่นหางานทำอยู่แรมเดือน แต่เหมือนฟ้าไม่เป็นใจ ที่ไหนๆ ก็ไม่รับ ส่วนฝนก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอบ่นกับจักรทุกวันว่า เมื่อไหร่จะหางานหาเงินได้สักทีพี่ ฉันเหนื่อย ที่ฝนเปลี่ยนเพราะอิน หัวหน้าแผนกไอทีคนใหม่ หล่อดูดี พูดจาน่าฟัง ฝนต้องดูงานระบบบัญชีกับเขา ทั้งคู่เริ่มสนิทสนม อินพาฝนไปกินข้าวร้านหรู พูดคำหวานให้เธอรู้สึกมีค่ามากกว่าอยู่กับจักร ฝนรู้สึกใจฟู หรือนี่จะคือคนที่ใช่ สุดท้าย ฝนก็ทิ้งจักรไป พร้อมข้อความแค่ไม่กี่บรรทัด ขอโทษนะ แต่ฉันเหนื่อยกับชีวิตแบบนี้แล้วจริงๆ จักรได้แต่ทำใจ ส่วนฝนไปอยู่คอนโดหรูย่านกลางเมือง อยู่เคียงข้างอิน เขาเปย์ทุกอย่าง สร้อย แหวน นาฬิกา ขออะไรก็ได้หมด อยากกินอะไรไม่เคยอด ต่างจากจักรที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อความฝัน แต่ฝนมีความสุขได้ไม่นาน อินเริ่มลงมือลงไม้กับฝน ฝนมารู้ตัวอีกที ก็ถูกอินหลอกใช้ให้ฝนโกงเงินบริษัท แล้วยังโยนความผิดให้ฝนทั้งหมด เธอหมดอนาคตต้องถูกดำเนินคดี แล้วยังต้องมานั่งชดใช้หนี้ก้อนโตเพราะความโง่ของตัวเอง ชีวิตฝนเคว้งคว้าง เธอนั่งไถมือถือด้วยความชอกช้ำ บังเอิญเห็นจักรผ่านคลิปร้านลับสุดปังในช่องติ๊กต็อก เห็นจักรเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ที่แถวชานเมือง มีคนรีวิวจนโด่งดัง เพราะจักรขยันขันแข็ง ไม่เคยหยุดพัก จากร้านเล็กๆ กลายเป็นมีแฟรนไชส์ มีลูกน้องหลายคน มีเงินเก็บ มีบ้านหลังใหญ่ที่แสนอบอุ่น ฝนตัดสินใจกลับมาหาจักร เธอเดินมาหน้าร้านของจักรพร้อมเสียงในหัวว่า เขาคงยังรักเราอยู่แน่ๆ เพราะจักรเป็นคนที่ดีมาก ไม่กินเหล้า ไม่เจ้าชู้ ไม่เคยทำให้ฝนต้องลำบาก จักรเห็นฝน เขายิ้มต้อนรับอย่างอ่อนโยน อ้าวฝน มาที่นี่ได้ไง ฝนเห็นร้านจักรในติ๊กต็อกน่ะ เข้ามาสิฝน หิวไหม เดี๋ยวฉันทำอาหารให้ ฝนเกือบร้องไห้ คิดว่ายังมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แต่แล้ว น้าเดินออกมาจากในบ้าน เธอท้องโตใกล้คลอด ใส่ผ้ากันเปื้อน ยิ้มให้ฝนเหมือนคนรู้จักและคุ้นเคย พี่ฝนจะอยู่กี่วันก็ได้นะคะ สบายสบายเหมือนบ้านพี่ได้เลย อยากกินอะไรก็บอก ฉันทำให้ ฝนยืนนิ่ง น้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะความซึ้ง แต่เพราะความจริง ในวันที่เธอทิ้งเขาไป เขาได้เจอคนที่เห็นค่าในวันที่เขาตกต่ำ และวันนี้เขาไม่ได้ต้อนรับเธอกลับมา แต่แค่ทำให้เธอเห็นว่าคนที่รักกันจริง ไม่มีวันทิ้งกันในวันที่ลำบาก